รบกวนลงทะเบียนด้วยนะคะทุกท่านเลยนะคะ
ตัวบนเป็นทับหน้าทับหลัง แล้วแม่จะเอาไหนแม่ว่ามาเลย
ถึงที่ดังเข้านะว่าอยู่ในงาน
กาแฟมาเก็บอยู่
ก็มีรักไม่แอบแฝง ฉันทำได้อารมณ์สมปรารถนา
I'm surprised.
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ผม
บรรยากาศอาทิตย์แรกที่เปิดเงียบเหงาครับ
ครับ
เหมือนมาโชว์สินค้ามากกว่า
ครับ
ครับ ส่วนสัปดาห์นี้ก็
แล้วเมื่อเทียบกับสัปดาห์นี้
ดีขึ้นครับ นักท่องเที่ยวเริ่มออกมาท่องเที่ยวครับ
อืม อืม ที่ผ่าน ๆ มาล่ะครับ สัปดาห์ที่ผ่าน ๆ มานี่ เริ่มเพิ่มขึ้นหรือว่ายังไงครับ เพิ่มขึ้นเรื่อย
มัน
ๆ หรือยังไง?
มันเพิ่งขึ้น ขึ้นมาอาทิตย์นี้ครับ
อื
ช่วงก่อนหน้านั้น
ม
ส สองถึงสาม อาทิตย์ก็เงียบครับ
ครับ มันเกี่ยวกับ อ่า โครงการเราชนะอะไรด้วยหรือเปล่าครับ?
ผมว่าไม่เกี่ยวครับ เกี่ยวกับโควิดมากกว่าแต่เราชนะก็ช่วยให้คนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
อื ม อย่างวันเนี้ยครับ เรามาเปิดร้านเนี่ย เราขายได้เท่าไรแล้วครับ?
ยังไม่ได้นับเลยครับแต่ก็
อืม
ขายได้เรื่อย ๆ แต่ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
อืม แต่ก็ยังดีขึ้นกว่าสัปดาห์แรกที่เปิดใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ ดีกว่าครับ
อืม เอ่อ อ่า ครับ อ่า บรรยากาศ อ การซื้อขายของถนนคนเดินในสัปดาห์เนี้ย วันเนี้ยครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ?
อืม วันนี้ก็ ก็กระเตื้องขึ้นครับเนาะเห็นมีความคึกคักเพิ่มมากขึ้น
อืม อืมเมื่อเทียบกับ
ครับผม
เมื่อเทียบกับ ส อ่า อาทิตย์แรก หรือว่า สอง อาทิตย์ก่อนเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ?
ครับ อะ สอง อาทิตย์ก่อนนี่ก็ยังเงียบ ๆ นะ
อื
ครับ
ม ตรงนี้มันเกี่ยวกับ เอ่อ โครงการเราชนะ หรือคนละครึ่งอะไรด้วยหรือเปล่าครับ ที่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรก
อืม ก็อาจจะนิด ๆ หน่อย ๆ นะผมว่านะ
อืมครับ
ครับ
อย่างร้านเราวันเนี้ยครับ
จะเป็นส่วนช่วย
ร้านเราวันเนี้ยครับ มีคนมาอุดหนุนเยอะไหมครับ คนมาซื้อเยอะไหม?
ก็นิดหน่อยครับ วันนี้ถือว่ายัง ยังไม่เท่าไร ครับ
อืม ประมาณกี่รายแล้วครับวันนี้?
วันนี้ประมาณ สองสาม ราย
อืมเมื่อเทียบกับสัปดาห์แรกอะครับ
ครับ
เป็นไงบ้าง?
สัปดาห์แรกมันเงียบกว่านี้นะ เพราะว่าเพิ่งเปิดเนาะ
อืม
อืม
อืม แต่อันนี้ก็เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นครับไปเรื่อยๆครับ
บรรยากาศก็เริ่ม คนเริ่มเดินเยอะขึ้นใช่ไหมครับ?
ครับผม